สวัสดีครับพี่ๆวันนี้อยู่กับผมนะครับอาร์มสิทธิชัยนะครับวันนี้ผมมีพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์นะครับเป็นพิมพ์พระศรีอริยเมตไตรนะครับมาเสนอนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูว่าใหญ่และสวยงามแค่ไหนนะครับก็ประมาณนี้นะครับองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับองค์จริงไม่ได้ใช่เล็กๆนะพี่องค์นี้หน้าตักเจ็ดนิ้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างก็สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับผมสมัยรัตนโกสินทร์นะครับผมก็อายุร้อยกว่าปีนะครับประมาณใกล้ๆสองร้อยปีนะครับผมองค์นี้หน้าตักเจ็ดนิ้วนะครับพี่ๆฐานล่างสิบเอ็ดนิ้วความสูงสิบสี่นิ้วไซส์ใหญ่นะครับผมไม่ใช่เล็กๆเลยเทียบกับขนาดตัวผมก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมก็เราไปดูรายละเอียดรอบๆเป็นยังไงพระมีการปอกลักทองออกนะครับผมตามองค์พระท่านก็คลาสสิกดีครับผมปอกแต่โบราณเลยนะแบบนี้นี่ครับผมสวยครับสวยสมบูรณ์ดีฮะพระค่อนข้างน่ารักเลยสวยสวยมากครับผมเดี๋ยวเราไปดูดินกันว่าดินเป็นยังไงองค์นี้ดินก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆดูง่ายเลยครับผมเดิมๆก็องค์นี้นะครับผมหน้าตักเจ็ดนิ้วพระศรีอริยเมตไตรสมัยรัตนโกสินทร์นะครับผมอายุค่อนข้างเยอะครับยุคดีเลยยุคต้นๆเลยองค์นี้ผมเปิดราคาไว้ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับผมหน้าตักเจ็ดนิ้วพี่ๆท่านใดสนใจต่อรองราคาได้นะครับผมนัดวันจ่ายตังค์ได้ผ่อนชำระได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ